ดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเจมส์เบ็ดบินจากค่าย เอ เจ Fox อีกเช่นเคยนะครับวันนี้อีกแล้ว test รีวิวรอกเปิดเบอร์นะครับวันนี้เอาใจสายขวากันนิดนึงนะครับเป็นเจ้า AntaresDc สองพันสิบหก นะครับหมุนขวารอบเจ็ดนะครับวันนี้ก็ นะช่วงนี้หมายตกปลาหายากนะครับนานๆจะมีเวลาออกทีตรงนี้ อยู่กับการรีวิวรอกไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะมีทริคเล็กๆมากมายนะครับโอเคอย่าเพิ่งพูดมากไอ้เรื่องส่วนตรงนั้นนะครับมาดูสภาพรอกกันก่อนนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้ตัวนี้นะครับได้เป็นมือสองมาอีกแล้วของไม่ครบด้วยนะครับก่อนอื่นมีรอกเดี๋ยววางไว้ก่อนนะครับสิ่งที่มีแถมไหมมีถุงหนังนะครับอย่างที่ผมเคยพูดไปนะครับถุงหนังอยู่กับรอกราคา สองหมื่น อัพเท่านั้นนะครับเตล่าสองพันสิบแปดแม่งยังไม่แถมเลยนะแถมเป็นกระเป๋าผ้าแทนนะแล้วก็อ่าอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นภาษาญี่ปุ่นครับเป็นคู่มือญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ใบประกันบล็อกโกรี่นะครับใบประกันบล็อกโกรี่แล้วก็อ่าบล็อกบล็อกถอดแขนบล็อกเดียวมีไว้ถอดแขนถ้าสามบล็อกจะเป็นหมาทำไมเหรอบล็อกบล็อกบล็อก <laughs> ฮาฮาอีกแล้วแล้วก็มี ที่แปะกันสายลื่นนะครับผม อ่ะอยู่ในเนี้ยมีแค่เนี้ยเพราะว่าของมันไม่ครบนะครับเนื่องจากได้มือสองมานะครับ ดังนั้นนะเจมเปิดไม่แพงแน่ชุดเนี้ย โอเคก่อนอื่นมาดูสภาพรอกกันก่อนครับผมนี่นะครับเป็น AntaresDc สองพันสิบหก นะครับตัวนี้หมุนขวานะครับย้ำว่าหมุนขวานะครับเป็นขวารอบเจ็ดนะครับท่านใดเมื่อวานลงไปบอกเฮ้ยนายเจมเปิดขวาให้บ้างสิเปิดขวาให้บ้างสินะครับวันนี้นายเจมจัดให้แล้วนะครับ มาดูสภาพโดยรวมกันเลยนะครับตัวนี้จะมีรอยขนแมวค่อนข้างหนาเลยนะครับเจ้าของเก่าใช้ลุยมากนะครับเห็นป่ะเนี่ยบริเวณกระจังหน้าเนี่ยจะมีรอยขนแมวค่อนข้างหนาเลยคือเอาตรงๆอ่ะรอกโครเมียมเนี่ยข้อเสียของมันก็คือการเป็นรอยขนแมวคือแค่ผมเอามือแตะเข้าไปเนี่ยจะเป็นรอยนิ้วมือละ ดังนั้นนะครับไม่แปลกเลยสำหรับรอกโครเมียมที่มีรอยขนแมวนะครับไม่แปลกย้ำว่าไม่แปลกยิ่งถ้าเป็น Antares ปีเก่าๆนี่โอ้โหโครเมียมทั้งตัวครับรอยบานครับรอยขนแมวบานเลยนะจ๊ะโอเคมาดูทางอื่นอีกนี่นะครับ สวย โดยรวมผมว่าไม่น่าเกลียดเลยอ่ะ นี่ รอยนะครับตำหนินี่มีอีกแล้วครับฝาข้างนะครับอย่างที่ผมพูดแทบทุกตัวเลยคือได้ปลาแล้วดีใจเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเป็นรอยเป็นรอยขนแมวเนี่ย ดีใจแล้ววางวางกับพื้นนะครับก็เริ่มดีใจไปหน่อยเป็นไงล่ะเป็นรอยเลยรอกราคาทั้งสองหมื่นกว่าบาทนะครับตัวนี้ หมุนลื่นมาก ได้ยินเสียงชิปไหม ตัวนี้จะลื่นและหมุนไม่มีเสียงเลยนะครับหมุนค่อนข้างเนียนเลยครับจะดีกว่าตัวเมื่อวานนะครับเท่าที่ลองทดสอบดูนะครับแต่ขนแมวจะหนาไปนิดนึงนะครับอ่ะส่วนเรื่องชิปทำงานไหมอ่ะเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมออกจะไป test นอกสถานที่ซึ่งจะเป็นสายชุดเดียวกับเมื่อวานเลยเมื่อวานกู้ได้ว่าตีแม่งหมดหลอดเลยวันนี้ก็จะมัดไปหน่อยนะครับโอเคเดี๋ยวลองไป test กันไปดูชิปว่าทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมไป วันนี้เราก็มา test ชิปนอกสถานที่อีกเช่นเคยนะครับตัวนี้เป็นเจ้า AntaresDc สองพันสิบหก ขวานะครับย้ำว่าขวาเมื่อวานเปิดซ้ายไปร้องขอขวามั่งอ้าวจัดไปนะเจมตามใจลูกค้าผู้น่ารักอีกเช่นเคยนะครับสายก็เป็นสายม้วนเดิมนะม้วนจากเมื่อวานที่หมด spool วันนี้ก็พยายามจะตีเบาๆนะครับ test ว่าชิปมันทำงานไหมนะครับว่าแล้วก็มาฟังเลย โอ้ยใจเย็นเหลือไม่ถึงสิบเมตรอะ อีกไม้นะครับหมุนค่อนข้างลื่นและเนียนเลยครับหมุนแทบไม่มีเสียงเลยลื่นมากนะครับเหมาะมากเลยกับการตีจิบผิวน้ำนะตัวนี้อ่ะเดี๋ยวฟังเสียงชิปอีกไหม นี่ ต้องเอามือหยุดครับเดี๋ยวหมด spool เหมือนเมื่อวานนะครับชิปทำงานปกติเราต้อง test ทุกตัวอยู่แล้วนะครับสำหรับรอกมือสองนะครับเพราะเราไม่รู้ว่าเราได้มาสภาพดีแค่ไหนนะครับวันนี้เลยเออชิปมันทำงานได้โอเคนะครับสำหรับ ดี ซี แล้วจริงๆมันตีได้ไกลกว่านี้นะแต่ผมกลัวสายหมด spool เพราะว่าสายสายมันน้อยมันเป็นสายเก่านะครับ อ่ะฟัง โอเค ไกลลิฟนะครับมาลุ้นเบอร์กันหนึ่งร้อยเก้าสิบเท่านั้นอ่าก็เห็นนะครับว่าชิปทำงานปกตินะครับดังนั้นมาลุ้นเบอร์รอกกันและเจมจะเปิดถูกที่สุดตั้งแต่เคยเปิดเบอร์ Antares มานะครับวันนี้เปิดให้ลุ้นเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทฮะ Antares เบอร์ไม่ถึงสองร้อยแล้วเว้ยเฮ้ยนะครับนะจุดจุดนี้นะเจมเปิดให้เพียงเบอร์หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับเนื่องจากของมันไม่ครบนะครับนะเจมก็ลดให้นะครับลดไม่ถึงสองร้อยนะครับแต่ก่อนผมเปิดเบอร์สองร้อยหกสิบนะ Antares เนี่ยแต่วันนี้ลดให้หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทยังไม่พอเท่านั้นนะครับจองครบห้าเบอร์นะเจมลดเหลือเก้าร้อยบาทโอ้โห จองมากนะเจมลดให้อีกสุดยอดกันเลยครับพี่น้องนะครับกำไรไม่ว่าแต่เสียหน้าไม่ได้เลยนะครับนี่นะครับรุ่นเลขท้ายสองตัวล่างนะครับงวดอ่าสิบหกกุมภาพันธ์นะครับสำหรับคนที่ขอขวาเปิดให้แล้วนะครับแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเท่านั้นนะครับสำหรับลูกค้า YouTube โหเมื่อวานคน add เข้ามาเยอะมากเลยจากการลงคลิปรีวิวไปนะครับให้ไม่ยากเลยครับสนใจนะครับผมจะสนใจร่วมลุ้นรอกเทพๆในราคาหลักร้อยแบบนี้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ตรงคอมเมนต์นะครับให้ท่านเลื่อนเลื่อนเลื่อนไปตรงคอมเมนต์ YouTube นะครับแล้วคลิกที่ลิงก์มันจะมีข้อความประมาณว่าใครสนใจร่วมลุ้นรอกเทพในราคาหลักร้อยสามารถคลิกที่ลิงก์ได้เลยจ้านะครับจุดสำคัญน่ะมันอยู่ตรงที่คำว่างวดนะครับและเขียนงวดว่าสิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสองท่านคลิกที่ลิงก์เลยตัวสีฟ้าที่ปุ๊บมันจะเด้งขึ้นหน้า Facebook ผมและกติกามันจะขึ้นนะครับพูดง่ายๆท่านมี Facebook ท่านสามารถจองได้ท่านไม่มีเฟซทักไลน์มาครับ ไอ ดี ศูนย์เก้ หกศูนย์แปดเจ็ดแปดหนึ่งหกศูนย์นะครับฟังไม่ทันกดย้อนฟังครับมันสามารถย้อนได้นะจ๊ะ YouTube นะครับดังนั้นแล้วโอเคทวนอีกทีครั้งแรกนะครับ Antares แค่เบอร์ละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นถูกมากยังไม่พอจองครบห้าเบอร์ลดเหลือเก้าร้อยลุ้นเลขท้ายสองตัวล่างงวดสิบหกกุมภาพันธ์นะครับลูกค้า YouTube รีบคลิกลิงก์แล้วมาลุ้นกันฝากประชาสัมพันธ์นิดหนึ่ง Channel AjFrogTV ครบ สองหมื่น Subscribe ทุกคนที่เม้นแรกนะเจมแจกเหยื่อนะครับดังนั้นช่วยกันให้ถึง สองหมื่น Subscribe แล้วนะเจมแจกมีของเยอะมากโอเคมาลุ้นเบอร์รอกเทพในราคาหลักร้อยกันครับสวัสดีครับ